คู่เอกของรายการศึกเพชรเมืองนนท์ที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับอังคารที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเปิดตัวโปรโมเตอร์ป้ายแดงครับสุรเดชด่านประภาหรือว่าคุณอ้วนเมืองนนท์ครับมาดูเจมส์ศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์ครับพบกับหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ครับ เจมส์ศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์นี่เกิดที่ร้อยเอ็ด มาดังอยู่บุรีรัมย์นะครับมาซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรกรุงเทพ ส่วนหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ครับ นักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฉายาขุนเข่าเมืองน้ำดำโอ้โหแข้งซ้ายเมื่อสักครู่ครับเจอปลายคางถึงกระซึมครับพยายามบวกหมัดคืนครับหนึ่งล้านเล็ก กระแทกหมัดซ้ายครับเจมส์ศักดิ์ระวางแข้งซ้ายครับซ้ายหน้าเจมส์ศักดิ์นี่เตะก้านคอหลับมาหลายคนแล้วนะครับฉายาของเขาก็คือจอมเตะก้านคอครับเนี่ยครับแข้งซ้าย เนี่ยครับแม่ซ้ายนี่ไม่โดนครับ เป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ลุมพินีด้วยครับ ซูเปอร์เฟเธอร์เวทครับ ไม่เคยชกกันที่ไหนมาก่อนครับ กรรมการพันโทขวัญรัตนรังสีอาเตะซ้ายหลุดเจอแข้งขวาของหนึ่งล้านเล็ก หนึ่งล้านเล็กนี่เพิ่งจะไปเอาชนะทางด้านของ ยอดทองไทยเกียรติเจริญชัยมานะครับที่สงขลาครับ ก่อนหน้านั้นแพ้แสนครับ แล้วก็ชนะก้องนายสอสมหมายครับ ส่วนเจมส์ศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์ก็ชนะสิบแสนครับก่อนหน้านั้นแพ้ซุปเปอร์บอลตีเมืองเลยแล้วก็ชนะเพชรลำสินชห้าพยัคฆ์ กระทุ้งเข่าขวาครับหนึ่งล้านเล็ก เอาโอ้โหขวางแทงถึงอุ้ยแทงถึงคางเลยครับ ขวางอุ้ยแทงขวาครับยุ่งแล้วครับโอ้เจมส์ศักดิ์ปล่อยให้เขาแทงได้ยังไงครับแม่แก้ไม่หลุด เกี่ยวได้ล้มลงไปครับหนึ่งล้านเล็ก นี่แหละครับต้นต้นนี่ต้องบอกว่า ความอันตรายอยู่ที่มุมแดงครับ แต่ปลายปลายนี่หนึ่งล้านเล็กน่าสนใจครับ เสียบขวาครับหนึ่งล้านเล็กเจอเข่าซ้ายของเจมส์ศักดิ์ หนึ่งล้านเล็กตีขวาครับโอ้ขวางแทงดีมากครับ นี่ลูกหนึ่งแล้วนะครับหนึ่งล้านเล็ก อายุยี่สิบเอ็ดเท่านั้นเองครับเอาก้นจำเบ้า หนึ่งล้านเล็กเดินครับ กระแทกหมัดซ้ายไว้ครับเจมส์ศักดิ์แข้งซ้าย ตั้งขาไว้ครับเจมส์ศักดิ์ครับ โอ้เอามีเสียงโห่ปรับปลายครับ แข้งขวาครับเจมส์ศักดิ์ครับ แข้งซ้ายสูงครับ ถีบซ้ายไว้ คือนอกกับในแหละครับคุณผู้ชมครับ คือถ้าเกิดนอกแบบนี้นี่เจมส์ศักดิ์ก็หาเหลี่ยมหาจังหวะเตะเถิดเทิงเช่นเดียวกันครับ อ่าเสียบเข่าสู้ เสียบเข่าสู้ครับ มาซีเสียบขวามาครับหนึ่งล้านเล็กเจมส์ศักดิ์ไปซ้ายหนึ่งล้านเล็กมาขวาเจมส์ศักดิ์ซ้ายกระทุ้งขวาไปครับซ้ายคืน เสียบขวามา อ้าวเสียบซ้ายครับหนึ่งล้านเล็กคืนด้วยขวาเจมส์ศักดิ์ซ้ายหนึ่งล้านเล็กขวาครับเจมส์ศักดิ์ซ้ายหนึ่งล้านเล็กขวาครับเจมส์ศักดิ์ซ้ายหนึ่งล้านเล็กขวาใครฉมังกว่ากันเอาดูกันเอาเองดูกันเอาเองครับใครฉมังกว่ากันใครใครแทงเจ็บกว่ากันนี่หนึ่งล้านเล็กมีเบิ้ลครับ แล้วก็หมดยกหมดยกที่สามครับอ่า มีทั้งเสียงปรบมือครับเนี่ยครับนี่ครับมีปรบมือครับปรบมือก็ต้องคนต่อ คนเล่นหนึ่งล้านเล็กนะครับ ก็ต้องปรบมือครับเสียวกรรมการไล่ครับ คนเล่นเจมส์ศักดิ์ก็แหมก็โหกันจังครับ ไม่ว่ากันครับอยู่ที่ กรรมการแหละครับเพราะว่าทุกคนก็ต้องรักษาผลประโยชน์ตัวเองทั้งนั้นครับใช้เงินเล่นไม่ได้ใช้กระดาษเล่น ยกที่ สี่นะครับสามหนึ่งสี่หนึ่งนะครับอยู่ที่ทางด้านของเจ้าหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ครับแม่กระทุ้งซ้ายแทงขวาตามครับกระทุ้งซ้ายครับเจมส์ศักดิ์ก็พยายามสู้สุดฤทธิ์ครับ กรรมการแยกออกมา แทงเข่าขวาครับเจอเข่าขวาของหนึ่งล้านเล็ก เจมส์ศักดิ์แม่พยายามจะใช้เหลี่ยมซะหน่อยเอาแทงขวาไปครับขวางเจอเข่าขวาของหนึ่งล้านเล็ก แทงขวาครับหนึ่งล้านแข้งขวาครับหนึ่งล้านเล็ก อุ้ยแทงเข่าขวาอืมไม่ใช่ครับเจมส์ศักดิ์แข้งขวาครับขออภัย ล้มไม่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 ล้มเจอเข่าของหนึ่งล้านเล็กครับ กรรมการขวัญครับแยกออกมา ก็พยายามสู้ครับวางแข้งขวาครับเจมส์ศักดิ์แล้วก็รวบใต้ปีก นี่ครับไปลงล่างแล้วครับ เจมส์ศักดิ์ ไม่มีทางเลือกแล้วครับคือไปขวางแทงนี่ สู้จังหวะเข่าของหนึ่งล้านเล็กไม่ได้โอ้โหโยนเข่าขวาดอกนี้ก็สวยครับ ตีเข่าขวามาครับเจมส์ศักดิ์ตีซ้าย เสียบซ้ายครับพยายามเร่งอยู่เหมือนกันครับ แม่แต่ว่าคนก็เดินพลุกพล่านเหลือเกินครับคนมันเยอะครับ เดินครับขยับแข้งขวาหนึ่งล้านเล็กก็แข้งขวาครับเอาถีบขวาทำลายจังหวะไว้ก่อนครับหนึ่งล้านเล็ก โอ้เรียกว่าฉายยกเดียวนี่มั่นใจเลยครับ ว่าทะลุไปถึงไหนๆครับ เดินครับเจมส์ศักดิ์ แข้งขวาครับ หนึ่งล้านเล็ก เจมส์ศักดิ์แข้งขวาครับ แข้งขวาครับเจมส์ศักดิ์ครับ สายหลุดครับ แข้งซ้ายแข้งขวาครับพยายามอยู่ครับ แต่ว่าเสียงเชียร์ไม่มีแล้วครับมีแต่เสียงโห่ครับโอ้คือกองเชียร์ของเจมส์ศักดิ์ไม่ยอมเชียร์กันครับ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นเสียงโห่แทนครับเลือกที่จะกดดันให้กรรมการไล่ลงนะ ก็อย่างที่เห็นแหละครับ นอกกันในครับ แข้งขวานี้โดนหน้าอีกแล้วครับแข้งขวา เกี่ยวแล้วคืนด้วยขวาครับเจมส์ศักดิ์ ก็พยายามเต็มที่แล้วครับแม่แต่จังหวะมันไปโดนเข่าซะเยอะ คือโดนไปเรี่ยวแรงมันก็หายครับ แข้งซ้ายครับ แล้วก็หมดยกที่สี่ครับ เนี่ยครับเสียงโห่ก็มาพร้อมกับเสียงปรบมือครับ <laughs> ก็ทำไงได้ครับ ต้องรักษาผลประโยชน์ของตัวเองไว้สูงสุดแล้วครับแฟนมวย คุณอ้วนเมืองนนท์ก็ฝากขอบคุณทุกๆน้ำใจครับ ให้การตอบรับเป็นอย่างดียิ่งทีเดียวครับ แข้งขวาครับ เจมส์ศักดิ์ต่อยลำตัวไม่โดนครับ เสียงโห่ดังขึ้น แล้วก็รวบครับนี่ครับช่วงจังหวะรวบนี่หนึ่งไลน์แล้วก็ไปกระซิบข้างหูของเจมส์ศักดิ์แล้วครับไม่ต้องพยายามแล้วเพื่อน มา เดี๋ยวยิ่งพยายามเข้ามานี่ ออกทะเลไปปุ๊บนี่ โดนไล่ลงแล้วยุ่งเลยครับ ก็เต็มที่แล้วครับ ระฆังดังตอนไหนไม่ได้ยินเลยครับ ก็มีการรวบรวมคะแนนแล้วก็ประกาศนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาครับคุณผู้ชมครับนี่ครับอาจารย์ฉลองศักดิ์สธนิกุลครับ นี่คือบางบัวทองครับ ก็กรรมการขวัญรัตนรังสีครับ ชูมือไปที่ทางด้านของ หนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์นะครับคว้าแชมป์รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทของลุมพินีครับ เอาชนะ เจมส์ศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์ไปขาดลอยครับ นอกกับในครับ เนี่ยครับสมจิตแว่นแก้วโปรโมเตอร์ทางฝั่งราชดำเนินนะครับก็มาร่วมแสดงความยินดีกับทางด้านของเจ้าหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ครับ